แหกแล้ว แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด ให้บ่มีดินนะครับ แล้วก็มาตากใส่ตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับ ตากแดดเลยครับ แดดจัดๆ แบบนี้นะครับ ตากแป๊บเดียวแห้งครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขณะนี้เราอยู่ในป่านะครับผม มาตามหาไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนครับ เราจะไปทำไส้เดือนตากแห้งกันนะครับ บ่ได้เอาไปทอดกรอบเด้ ตากแห้ง ทำไส้เดือนตากแห้ง ส่งออกให้เถ้าแก่ส่งประเทศจีนนะครับผม สงสัยเขาจะไปทำสกัดเป็นยานะครับ อยู่ในป่าตอนนี้ครับ เพิ่งได้แค่นี้ครับ ไปทำไส้เดือนตากแห้ง เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ สักครู่ครับว่าตากแห้งแล้วจะเป็นหน้าตายังไงครับ ครับ เวลาแดดฮ้อนๆ นะครับ เขาก็สิออกมาไต่อยู่พื้นแบบนี้แหละครับ เขาก็เก็บเอาครับ ออกมาไต่อยู่พื้น เพราะว่าเพื่อที่จะย้ายที่อยู่ ย้ายหม่องอยู่นะครับ ย้ายขวยนะครับ บ้านเฮาเอิ้นย้ายขวย ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ทำเลมื้อนี้ครับ ได้หลายเติบแล้วครับผม ประมาณ 2 กิโลได้อยู่ครับ เลาะไปอีกครับ เพราะว่ายังมีพอได้เก็บอยู่ครับ นี่ เพิ่นจะรับซื้อเฉพาะตัวใหญ่นะครับ ส่ำไม้ตะเกียบขึ้นไปครับ ตัวน้อยบ่รับครับ เพราะว่ามันแหวกบ่ได้ ครับ เฉพาะตัวใหญ่ครับ เท่าไม้ตะเกียบขึ้นไป ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เก็บต่อเนื่องไปเลยครับ ต่อเนื่องไปเลยครับ โอ้ ใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ ใหญ่ มาใส่อีก อู้ ตัวนี้ คันได้รุ่นนี้จะมาตรฐานมากๆ เลยครับ ในรุ่นนี้ถือว่ามาตรฐานครับ โอเคครับ เดี๋ยวเลาะหาไปเลย เลือกเอา ส่วนมากเป็นตัวน้อยนะครับ ไปทำการแหกขี้กระเดือนด้วยเครื่องนะครับ ทำด้วยเครื่องนะครับ แหกเพื่อที่จะเอาดินเอาขี้มันออกนะครับ แล้วก็ไปตากแห้งครับ แหกแล้ว แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด ให้บ่มีดินนะครับ แล้วก็มาตากใส่ตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับ ตากแดดเลยครับ แดดจัดๆ แบบนี้นะครับ ตากแป๊บเดียวแห้งครับ ครับ มื้อนี้ก็ เพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับ มื้อนี้พุ้นล่ะครับ ประมาณนี้ครับผม แห้งแบบแห้งสนิทเลยนะครับ แห้งจนกรอบๆ เกือบกรอบเลยครับ จึงค่อยเก็บจำหน่ายได้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวแห้งนะครับ ตัวนี้เพิ่งตากมื้อเช้าครับ ยังบ่แห้งครับ แห้งพร้อมส่งอยู่ในถุงครับ ถุงใหญ่ ถุงใหญ่นี่ประมาณจักโลครับ 3 โลครึ่งครับ เบิ่งพุ้นล่ะ กระสอบปุ๋ยหนึ่งนะครับ <laughs> 3 โลครึ่ง ต้องขี้กระเดือนต้องประมาณ 40 โลครับ จั่งได้แห้ง 3 โลครึ่ง นี่แหละครับ กลับมาแนะนำให้เบิ่งให้ชมอาชีพแปลกครับ เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แบบจังแนวนี้